ปลาอะไรตัวยังมันนี่เลยป่ะ ปลานิล โอ้ยใหญ่ ปลาตอน หัวจิ้มมาเกาะตูด เกาะตูดไหมดำๆปลาล่ม ปลาล่มก็สองหางแล้วนะปลาล่ม
เฮ้ยใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น ปลาที่หลังสองหางนะครับ ปลารอบที่แล้ว ไม่เอาใช่ไหมเราไม่เอาใช่ไหมปลารอบที่แล้ว
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
ดีนะมันเกาะทีเดียวสองตัว
ถังว่างนะ
ฮะ
ถังว่าง
อันนี้ยังไม่เต็มเลยนะ
ปลานิลบอกหมดแล้ว หมดไปนิดตั้งอยู่ บอกกำลังเดือดเลย
เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ไม่น่าใช่ gripper อยู่ไหนเอา gripper ในถุงให้ป้าหน่อย ในถุงเลยนะเออหยิบ ถือปลาโชว์ซะหน่อยสิ หล่นน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
นานนานๆออกมาเจอกันทีก็ไม่อยากจะไปทำเขา
โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ
ต้องมาแล้วพี่ ทำไมเขาอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
อีกตัว
นี่ดูของน้าตั้ม
มองหาปลาไม่เห็นเลย
แมว ใหญ่จัดเนี่ย
โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย
อยู่ตากระชังผมไหมเนี่ย เอาให้น้าตั้มไป
หาเรื่องให้มันทิ่มมือผมก่อน
ย้อน
โอ้โห
ทำไมน้าเก่งจังเลยครับเนี่ย อะไรนะพี่อยากเรียนไหมจะสอนเหรอ อย่าไปขนาดนั้นเลย
โอ้
ครับ
มีปลานิลนึ่งขิงแน่ๆ เมนูใหม่ ปลานิลเผาขิง
ขอ
ถ่ายยัง
ดูสายตาหน่อย
ทั้งขิงทั้งเผาเลยนะ
ถ่ายเป็นวิดีโอไปนะ
นะคะ
อร่อยเรียก